พ่อจะแนะนำบุคคลสำคัญภายในเมืองให้รู้จัก พ่อมีนามว่าธรรมราชา ส่วนนี่อนาคตแม่ยายของเจ้านั่นก็คือกาญจนา นี่ท่านแม่กาญจนา ชุดสีทอง
ถวายบังคมครับเสด็จแม่
ไม่ต้องพูดหรอก ลำพังแม่เขาก็หูไม่ดีอยู่แล้ว
นี่คือท่านพี่ธรรมรัตน์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะลุงพล
เฮ้ย
หายนี่
ไม่ใช่ลูก
เห็นครูกายแก้วเป็นลุงพลซะแล้ว
ธรรมรัตน์ ธรรมรัตน์
อ๋อ
ส่วนถัดไปนั่นเป็นคู่หมั้นของเจ้า มีนามว่าอารยา อารยา ทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันอารยา ขอบังคมพี่ด้วยค่ะ
สวยจังเลยจ้า สวยจังเลยอะ ทำไมสวยขนาดนี้
ตกใจ อุทานออกมาได้ยังไงเล่า
พี่ก็ว่าอย่างนั้น
เจ้าขุนทองดังต้องมนต์ เมื่อได้ยนต์อารยา องค์สำอางดังนางฟ้า ทำให้ตัวข้าหวั่นไหว
เห็นพระองค์ทรงแปลก เกิดรักครั้งแรก คู่แล้ว หัวใจวิววิว มีแววถึงไม่ผ่องแผ้ว พึงพาย